กว่าที่เราจะมีร่อง 11 แบบนี้นะคะ บอกเลยมันไม่ง่ายนะส่วนตัวเนี่ยเราจะใช้วิธี
โดย
IF 16/8 นะคะ ก็คือจะทานแค่ 2 มื้อเป็นมื้อเที่ยง และมื้อสุดท้ายจบที่ 2 ทุ่มนะคะ มื้อแรกเนี่ยทานอะไรก็ได้ ส่วนมื้อเย็นนะคะ เราก็จะทานเป็นโปรตีนนะคะ 2 เท่าของน้ำหนักตัวเน้นเลยนะ เพื่อสร้างกล้ามเนื้อร่อง 11 ค่ะ ก็คือเราหนัก 50 ใช่ไหมคูณ 2 ก็เป็น 100 กรัม โปรตีน 100 กรัมนะคะ ช่วงเช้าเราก็แบ่งไป 50 และช่วงเย็นก็อีก 50 ค่ะ ซึ่งทานแต่ไข่กับไก่ไข่กับไก่อยู่อย่างเงี้ยมันก็เบื่อ วันนี้เราก็เลยใช้วิธีการกินนะคะ โปรตีน plant-based นะคะ ซึ่งไม่มีน้ำตาลเจทานได้มังทานได้ คนแพ้นมวัวทานได้ กินแล้วก็ไม่อ้วนนะคะเลยเราก็จะมี 1 สกู๊ปเนี่ยเท่ากับ 27 กรัม แล้วก็กิน 2 สกู๊ปเท่ากับ 54 กรัมนะคะ ก็ได้โปรตีนไปครึ่งนึงและของวันนี้เพราะเราปั้นกล้ามเนื้อเนาะเราก็ปั่นรวมกับผลไม้แล้วก็ใส่น้ำไปประมาณ 300 มิลลิลิตรนะคะ กินแทนมื้อเย็นไปเลยนะคะ ได้โปรตีน อิ่มสบายท้อง แล้วก็วิตามินครบอิ่มจุกๆ รับรองคนที่ปั้นกล้ามเนื้อนะคะ ร่อง 11 มาสวยๆ แซ่บๆ แบบนี้แน่จ้า